สวัสดีครับ ผมไมกี้เด็กชายสัทพัฒน์สัสวสันติ
และผมวิสต้าเด็กชายพีรวิทย์สจิตอานนท์พวกเรามาจากทีม Well Farmers
เด็กเซนใส่ใจสุขภาพ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลครับ
นวัตกรรมของเราชื่อว่า Plantelligence ซึ่งสร้างมาเพื่อช่วยเหลือสังคมและความเป็นอยู่ โดยที่ผมได้แนวคิดที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ และเอื้อต่อการเพาะปลูก ซึ่งในปัจจุบันเกษตรกรไทยต้องเผชิญกับปัญหาหลายด้าน เช่น ภัยแล้ง น้ำท่วม การเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ และการขาดแคลนพื้นที่ในการเพาะปลูกในบางภูมิภาคครับ
โดยเฉพาะในเขตตัวเมืองหรือชุมชนเมืองที่ประสบปัญหา มีข้อจำกัดด้านพื้นที่ดินและน้ำ นอกจากนี้ยังมีประเทศอื่น ๆ ทั่วโลกที่ประสบปัญหาคล้ายกัน เช่น ขาดแคลนน้ำ ไม่มีพื้นที่ในการเพาะปลูก หรือสภาพอากาศไม่เอื้อต่อการปลูกผักตลอดปี ในขณะเดียวกัน วิถีชีวิตของผู้คนยุคใหม่ เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ผู้คนเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ต้องการบริโภคผักที่ปลอดภัยและอาหารออร์แกนิก ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความต้องการนี้ส่งผลให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมนี้ขึ้น ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งความต้องการความยั่งยืนของเกษตรกรครับ
วิธีการใช้งาน Plantelligence นั้นง่ายมากครับ เพียงแค่เรานำเมล็ดพันธุ์ไปเพาะไว้ที่เครื่อง Plantelligence ตัวเครื่องจะดูแลให้เราตลอดเวลาด้วย เอ ไอ อัจฉริยะ โดยจะแบ่งฟีเจอร์ออกเป็น สาม ส่วนคือ
หนึ่ง ระบบปรับสภาพน้ำ ใช้เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิและสภาพน้ำ พร้อมทั้งระบบปรับสภาพน้ำให้เหมาะสมแก่การปลูกพืช ให้พืชเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง
สอง ระบบปรับแสงอัจฉริยะ ใช้ไฟ แอล อี ดี ที่สามารถปรับสีและความเข้มของแสงได้ ให้เหมาะสำหรับพืชแต่ละชนิด โดยทำงานร่วมกับแสงธรรมชาติในเวลากลางวัน และสามารถปรับสีให้เหมาะสำหรับพืชแต่ละชนิดได้ และในเวลากลางคืนใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ
สาม ไม่ต้องพึ่งพาดินหรือสภาพอากาศภายนอก ทำให้ปลูกพืชในพื้นที่จำกัดได้ เช่น อาคาร โรงเรียน หรือชุมชนเมืองครับ นวัตกรรม Plantelligence ไม่เพียงช่วยให้คนไทยและประชากรโลกเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัย
แต่ยังเป็นการใช้พลังงานสะอาดที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และยังเป็นโมเดลการเกษตรที่ยั่งยืนสำหรับอนาคตด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ